สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องของชาดกกันต่อนะคะ นิทานชาดกนะคะไม่ใช่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ใช้สั่งสอนแก่ภิกษุในอดีตชาตินะคะ เราจะได้ข้อคิดจากนิทานชาดกนะคะ นักเรียนก็จะได้นำไปใช้เตือนสติตัวเองและก็ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังนิทานชาดกกันนะคะ ให้นักเรียนดูและก็ศึกษาข้อคิดจากนิทานชาดกกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ซากหนูนี่นะ ถ้าใครเอาไปขายก็จะได้เป็นเศรษฐีในไม่ช้านี้หรอก จริงหรือขอรับท่านเศรษฐี จริงแท้แน่นอนทีเดียว ซากหนูตายจะทำให้เป็นเศรษฐีได้ยังไงกันนะ นะ ซื้อซากหนูไปให้แมวที่บ้านไหมจ๊ะ
เอ็งจะขายเท่าไหร่ล่ะ แมวฉันมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกหนูตายน่ะ มันชอบหนูเป็นๆมากกว่า
ก็แล้วแต่น้าจะให้ละจ้า
ฉันให้หนึ่งกากะนึกก็แล้วกัน อ้าวรับไปสิ
ขอบคุณจ้ะนะ หนึ่งกากะนึกจะเอาไปทำอะไรดีนะ ซื้อน้ำอ้อยแจกคนเก็บดอกไม้ก็แล้วกัน พี่สาว เก็บดอกไม้มาเหนื่อยๆแวะกินน้ำอ้อยก่อนเถอะจ้า
ชื่นใจจริงๆพ่อรูปหล่อ เอ้าฉันให้ดอกไม้เป็นการตอบแทนน้ำใจเจ้า
ดอกไม้เยอะแยะเลย เอาไปขายดีกว่า เฮ้อ เมื่อคืนพายุกระหน่ำพัดต้นไม้ในวังหลวงล้มระเนระนาด ข้าจะเก็บยังไงไหวละเนี่ย ลุง งั้นฉันขอไม้พวกนี้ไปทำฟืนนะ เออ เอาไปเถอะ ดีเหมือนกัน ข้าก็ขี้เกียจเก็บอยู่ อ้าวเด็กๆ กินน้ำอ้อยเสร็จแล้วก็ไปช่วยกันขนไม้ออกมาไว้ข้างนอกนะ
ครับ
ลุงครับ ฉันมีไม้มาขายน่ะ ลุงอยากซื้อเอาไว้ทำฟืนมั่งไหมล่ะ เออ เอาสิ ข้าเหมาหมดเลย ได้เงินมา16กหาปณะแล้ว ลุงใจดียังให้โอ่งเปล่ามาอีกตั้ง4ใบ ตักน้ำใส่โอ่งไว้ให้คนหาบหญ้าตรงโน้นดีกว่า ขอบใจมากไอ้น้อง เกี่ยวหญ้ามาเหนื่อยๆ ได้น้ำเย็นจากเจ้าค่อยชื่นใจหน่อย ถ้ามีอะไรให้พวกพี่ช่วย ก็บอกมาเลยนะไม่ต้องเกรงใจ พรุ่งนี้จะมีพ่อค้านำม้า500ตัวผ่านมาแถวนี้นี่นา งั้นฉันขอหญ้าจากพวกพี่คนละ1กำมือก็แล้วกันจ้ะ ได้เลยไม่มีปัญหา และฉันจะขออีกอย่างหนึ่ง ถ้าพรุ่งนี้ฉันยังไม่ได้ขายหญ้า พวกพี่ก็อย่าเพิ่งขายนะ รับรองว่าพี่ต้องได้ราคาดีแน่ๆ ตกลงไอ้น้อง เฮ้อ หมู่บ้านนี้ไม่มีหญ้าขายให้ม้าเลยหรือไงเนี่ย ม้า500ตัวยังไม่ได้กินหญ้าเลยวันนี้ อ้าว อยู่นั่นเอง หญ้าหมดนี่ราคาเท่าไหร่ละพ่อหนุ่ม 1,000 จ้า แพงไปหน่อย แต่ทำไงได้ ฉันเหมาหมดนี่แหละ ได้เงินเยอะเลยคราวนี้ไปเหมาสินค้าในเรือสำเภาสัก100 ลำมาขายดีกว่า มิน่าเชื่อว่าซากหนูแค่ตัวเดียวจะทำให้เราเป็นเศรษฐีได้ ต้องไปขอบคุณท่านเศรษฐีเสียหน่อย เออ ไม่ต้องมาขอบใจข้าหรอก เจ้ามาถึงวันนี้ได้ก็เพราะความฉลาดและความพยายามของเจ้านั่นเอง ข้าชอบใจเจ้านะที่มองเห็นคุณค่าของเงิน แล้วก็รู้จักหาเงินให้เพิ่มขึ้นได้ตามลำดับ เจ้าสมควรอย่างยิ่งที่จะได้เป็นเศรษฐีปกครองสมบัติแทนข้า ข้าจะยกลูกสาวแสนสวยของข้าให้เป็นคู่ครองของเจ้านะพ่อเศรษฐีใหม่
จากเรื่องจุลเศรษฐีชาดกนะคะ นอกจากข้อคิดที่ว่าผู้มีปัญญาสามารถสร้างฐานะได้ด้วยทุนทรัพย์เพียงเล็กน้อย แล้วนะคะชาดกเรื่องนี้ยังสอนให้รู้จักการช่วยเหลือแบ่งปัน และเอื้ออาทรต่อผู้อื่น จะทำให้เราเป็นที่รักใคร่ของผู้อื่น หากจะกระทำกิจกรรมใดๆก็ตาม มักบรรลุสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนคงจะได้ความรู้ข้อคิดและคติสอนใจ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ บ๊ายบาย